สวัสดีนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน 1 ปีผ่านไปนะครับสำหรับพัดลมไอเย็นที่ได้ทดลองใช้แล้วก็มีลูกค้า สั่งให้ทำไป ประมาณ 10 ตัวแล้วนะครับ มาดูกันนะครับณตอนนี้ก็ยังคงประสิทธิภาพทำงานได้เต็ม นะครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับถ้าลองสังเกตจะเห็น ไอน้ำเกาะเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ อย่างที่เคยแจ้งไป แบตเตอรี่เก่า ท่อดูดน้ำมัน ถังแช่เบียร์ เนี่ยนะครับ ดูได้ เห็นไหมครับ โอ้วันนี้มียาคู <laughs> นี่แหละครับ ใช้เปิดควบคู่กับเครื่องปรับอากาศปกตินะครับ ค่าไฟลดลงเยอะมากจาก ที่ทดลองก็ ช่วงแรกนะครับ 1,200 กว่าบาทที่ไม่มีพัดลมไอเย็น จากนั้นก็ ลดลงมาเป็นลำดับ เหลืออยู่พันหน่อยๆ900หน่อยๆ800หน่อยๆ700หน่อยๆจนกระทั่งล่าสุดณปัจจุบันนี้ตอนนี้พัดลมไอเย็นตัวนี้ ถือว่าเลยจุดคุ้มทุนมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ600นิดๆ650 670อยู่ประมาณนี้ โอเคสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อสอบถามกันได้ขอบพระคุณครับ